ลูกค้าหลายๆท่านนำพระมาให้ผมดูเนี่ยบางทีสภาพเนี่ยเก็บไม่ดีราคาหายไปเป็นแสนอะ พระบางองค์ผมรู้สึกเสียดายเพราะอะไรรู้ไหมครับนี่เลยการเก็บอย่างเงี้ยไม่ดี ถึงแม้จะใส่ซองใส่ถุงแต่ว่ามีโอกาสกระทั้งกระแทกกันได้ทำให้พระมีโอกาสชำรุดจมูกเป็นเหรียญก็จมูกแบนเป็นพระผงอาจจะแตกบิ่นมุมอะไรเงี้ยถ้าเป็นรูปถ่ายบางทีจะลั่นได้ความร้อนก็สำคัญนะครับอย่าเก็บในที่ร้อนวางไว้บนตู้เวลาฝุ่นไม่เป็นไม่เป็นปัญหามากขนาดเท่าที่กับแบบความชื้นที่มีสนิมเกาะพอเกาะกินไปเรื่อยๆจะลามไปเรื่อยๆทำให้สภาพพระเนี่ยบางทีหายไปเนี่ยก็มีส่งผลต่อถึงราคานะครับที่บางคนนำมาสมมติโอ้โหองค์เนี้ยสวยจริงๆเลยนะแต่ว่าเก็บไม่ดีไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะแต่เก็บไม่ดีเก็บรักษาไม่ดีเนี่ยบางทีหายไปเป็นครึ่งเลยก็มีเพราะว่าสนิมกินบ้างบางทีมีฝุ่นเกาะจนทำให้ผิวหายไปบ้าง drop ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พระยังคมอยู่อะไรเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่แนะนำจริงๆควรเก็บในที่ไม่ร้อนครับและควรใส่ในอย่างเงี้ยกล่องพลาสติกก็ได้หรือกล่องสแตนเลสก็ได้ที่มีฟองน้ำอย่างเงี้ยครับเนี่ยพวกเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นฟองน้ำอย่างเงี้ยนะครับที่รองทับอยู่แล้วก็ปิดไว้ปึ๊บปึ๊บระวังฝาที่ไม่ปิดไม่สนิทก็พยายามหาอะไรมารัดอย่างเช่นหนังยางหรือเนี่ยผมตัดยางมาอย่างเงี้ยนะครับก็เวลามีฟองน้ำอย่างเงี้ยก็จะไม่ดิ้นแล้วแล้วก็อย่างต่อไปคือมีการกระแทกบางทีวันนี้เรายังไม่อยากขายหรอกแต่ถ้าเผื่ออนาคตเรามีความจำเป็นที่อยากขายอยากเปลี่ยนหน้าพระหรืออยากจะปล่อยต่อเนี่ยก็ทำให้ราคาท่านเนี่ยยังคงอยู่บางทีถ้าสมมติราคาพระขึ้นไปราคาพระที่สภาพดีๆก็ยังขึ้นตามบางทีแพงกว่าราคาตลาดเวลาขายก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็เทคนิคดีๆคำน้ำถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คำน้ำด้วยครับแล้วเจอใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ